โอเคนะครับ วันนี้ครับ ผมจะมา พาเพื่อนๆนะครับ ไปดู ที่ผม สถานที่ผมรีวิวรูบิกหรือโต๊ะคอมผมนั่นเองครับ ก็คือโต๊ะคอมนั่นแหละ เป็นที่การรีวิวรูบิกที่ผมรีวิวประจำครับตรงโต๊ะนั้นนะ เดี๋ยววันนี้ไปรับชมพร้อมกันครับไป เจเด นี่นะครับที่ผมทำ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับรูบิกนี่ก็คือที่นี่นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้มีคนขอมาครับจากช่องนี้ครับ นี่ขึ้นอยู่บนนี้ครับ นี่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ที่ขาวๆตรงจอนี่ ขึ้นไว้แล้วครับ ก็ต้องขอเปิด คอมก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวคีย์บอร์ดมีไฟด้วย ถ้าสมมติ ผมปิดไฟครับ ไฟมันก็จะเห็นแสงหนึ่งครับ นี่ครับ มันก็จะมีแสงไฟครับ นี่ถ้าปิดไฟนี่ มีแสงไฟ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนดีกว่า มืดเกินไป อุ้ย นี่ผมใช้ไมค์ปกตินะครับ ต้องเข้าช่องนี้ครับ ช่องนี้อยู่ที่ ช่อง KAN Rubik อุ้ยเข้าได้ไม่ได้ มันเข้าไม่ได้เลย นี่ดูรอบๆกันครับ มีแอร์ด้วยนะครับ มีม่าน แล้วก็มีที่นอน ประตูเข้าทางเข้า มีเสียบคอมอยู่ มีรีโมทแอร์ มีไฟด้วย มันต้องมีไฟนะดิ ไม่มีไฟก็มืดดิ อาการหนักแล้ว นี่ครับรูบิกด้านหน้าเนี่ย คือผม ได้ มาครับ เดี๋ยวต้องไปดูคลิปด้วยนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปตอนนี้นะครับ ก็คือการรีวิวกล่องสุ่มอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้ารูบิกที่ไหนกล่องไหนวางไว้ลงไปแล้วก็รีวิวแล้ว แต่อันนี้ที่รีวิวแล้วแต่ยังไม่ได้ ลงคลิปนะครับ นี่ก็คือถ่ายคลิปไปก่อน นี่ ต้องเข้าช่องนี้นี่ ถ้าใครไม่กดไลค์ก็ กดด้วยครับ นี่กดด้วย อย่าลืมกดนะครับ นี่กด ให้ผมด้วย คลิปไหนไม่กดก็ต้องอย่าลืมกดกันด้วยนะครับ ผู้ติดตาม68 คนอยู่ นะครับ ผมก็จะมีเก้าอี้ตัวนี้ครับ เก้าอี้ไว้สำหรับนั่งเล่นนะ ไอ้อันนี้ที่มันต้องมาวางไว้ เพราะว่ากลัวไอ้แผ่นไอ้หลอกนี้นะมันขาดนะมันบางมาก มีหมอนครบหมด เดี๋ยวไปดูที่ช่องนี้กันดีกว่า ก็ผมก็เปิดพัดลมนะครับถ้ายังไม่ถึงเวลานอนผมก็เปิดพัดลมนะครับถ้าจะนอนแล้วผมก็ต้อง นี่ครับเปิดแอร์ ประมาณผืนใหญ่มาก ผมจะนอนแถวๆนี้ครับนี่แถวนี้ หรือบางวันก็ขึ้นไปบนด้านบนครับ นี่แหละนอนได้ทุกที่ แล้วก่อนนอนตรงนู้น แล้วย้ายโดนย้ายมาไว้นอนนี่ แล้วนอนนี่นอนนี่ทุกที่ วันก็นอนพอวันก็นั่งหลับตรงเนี้ย นี่ผมก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วนี่ ดูนะครับเมาส์นี้ผมใช้มา ปีหนึ่งแล้วนะครับนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย มันดีอ่ะ ไม่พังอ่ะพังยาก ครับ นี่ผมมีรูบิกใหม่ๆให้เพื่อนๆดูเต็มเลย ไม่ใช่รูบิกนี้แถวนี้นะครับเนี่ย อันนี้เกี่ยวครับ มีแต่4x4 รูบิกกระจกรูบิก อะไรไม่รู้อะรูบิกที่มันบิดเบี้ยวๆอะแล้วก็รูบิก 2x2 3x3x2 มั้งไม่รู้อะไรอะ เรียกไม่ถูก square one อีกแล้วมี square one หลายลูกเลย มันมี2อันแบบครับอันนี้ก็เป็น square one ที่มัน ไม่รู้มันไม่ตรงกันกับอันนี้อันนั้นอะ เธออันนี้ก็เป็นรูบิกสีเทปล่านะเป็นเทปล่า รูบิกโมยูก็ดีครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับ ผมจะมา เดี๋ยวเขาต้องขอตัวเก็บรูบิกก่อนเพราะว่ามันเยอะมากเนี่ย เก็บรูบิกเต็มโต๊ะหมดเลยเนี่ย จับเวลา เอาไว้นี่ก่อน ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้งาน รูบิกเยอะจัดอะ เอารูบิกงูอันนี้ออกวางไว้นี่ นี่ขึ้นแทนนี่ นะครับ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูการเล่นเกมของผมกันครับ นี่ครับก็ตั้งคอมก็อยู่ตรงนี้ครับ ปิดแฟลชก่อน เปิดแฟลชไว้ ก็ต้องนั่งเล่นคอมครับ เขาช่องไข่ไม่รู้ ชาวช่องผิด เล่นโรบอกกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ครับ ไม่ได้ stream ครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็จะลงเกี่ยวกับเกมนะครับ เสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ผมจะลงเกี่ยวกับเกม ตลอดนะครับผมจะไม่ลง อย่างอื่นนะพวก Rubik จะลงพวกวันธรรมดาครับ เพราะอะไรไม่รู้ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น tower นี่กันนี่ ก็ไม่มีอะไรมากโต๊ะก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราปรับเสียงก่อนเสียงดังจัด เมื่อคืนดูหนัง จนหลับคาคอมนะครับ ใส่ shift lock ด้วยแล้วก็ไป no shift lock ไม่ได้มันต้องกดเอง ซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น Roblox แต่ไม่ค่อยเล่นหรอกเพราะว่าขี้เกียจเล่นนะที อ้าว เป็นการโกงครับ เราเป็นนักโกงโกงมาตั้งแต่เริ่มเล่น Rubik เอ้ยไม่ใช่ Rubik นะ Roblox แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ โกงได้โกงดี อันนี้มีคนขอมาด่วนครับชื่อช่องนั้นเลยครับที่ผมแปะไว้ครับ แปะไว้ตรงนั้น ช่องนี้ก็ไม่รู้ครับช่องใคร ซึ่งเขาขอมาเราก็ต้องจัดให้ดิเนี่ยเขาบอกให้รีวิวโต๊ะคอม เขามาขอจากคลิป short ผมครับคลิป short Save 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 หมดความไว หมดความไว เล่นเท่านี้เลยก่อนเกลียดเล่นละ เอาเป็นว่ามีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจผมครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ครับผมจะมารีวิว ผมจะรีวิว Rubik Square One ครับ Square One นี้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวครับตามขอจากเพื่อนผมอีกแล้ว นี่ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องเว้นวันครับเว้นไปบ้างครับเว้น ในการรีวิวเนี่ยเว้นคลิปเนี่ยผมจะลงคลิป วันเว้นวันครับ แต่เสาร์อาทิตย์เราลงติดครับ <coughs> ลงติดทุกวันเลย นะครับแล้ววันนี้ผมได้รูบิกนี่เลย น่ารีวิวมากเดี๋ยวรอคลิปรีวิวเต็มนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ แต่ผู้ติดตามผมก็ยังไม่เพิ่มขึ้นสักทีเพิ่มมานิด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 เดียวเองเนี่ย ต้องขอทุกคนช่วยกดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ทำช่องมาปีหนึ่งไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ใช่ปีหนึ่งด้วยอ่ะน่าจะประมาณ2 ปี เนี่ย 1% ที่คนไม่ดูไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ เพื่อจะฉลองกี่คนก็ได้ ได้หมด ถ้าล้านซับที่ผมภูมิใจในตัวเองมากเลยเนี่ย เห็นว่าล้านซับ 1,000 100 100,000 ถึงแน่นอนถ้าพลาดคนใดคนหนึ่งก็คือไม่ถึงแน่นอน คลิปผมก็68อยู่นะตอนนี้68คนอยู่ ต้องถึงแน่นอนครับก็ต้องขอ ให้คน กดด้วยนะครับ นี้ก็ขอจบกันครับบ๊ายบาย